สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมมากับพรานใหญ่นะครับ พรานแขกครับ ชวนผมมาล้วงปูน้ำเต็มเลยครับผม จะตามมาลุ้นกับผมเลยดีกว่าครับ พรานของเรา จะพาไปเจอรูปูยักษ์หรือเปล่า ไปกันเลยครับ เจอแล้วครับอีกหนึ่งรูท่านผู้ชม นี่ครับ มีรอยตีนจิกเข้าเลยครับ เห็นไหมครับ แถมยังไป โกยขี้เลนมาปิดปากรูนิดนึงครับเพื่อกันสัตว์พวกตระกูลกินปูนะฮะอย่างตัวเงินตัวทองฮะ โอ้ มีตัวแน่ครับ จะตามมาลุ้นกับผมเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวขอเวลาเช็ครูให้ดีก่อนครับ ว่า รอบรูมีทางเข้าทางออกกี่ทางครับ
โอ้ยนี่คันเดียว โอ้ยดูรอยนี่
โอ้ พรานแขกมาด้วยนะครับพรานแขกบอกว่าชัวร์ครับอย่างนี้
ครับ เห็นรอยขาเนี่ย
โอ้มีทางเข้าสองทางครับพรานแขก
ครับจับเลยครับ
เดี๋ยวต้องปิดรูครับ
ครับ
อันนี้มากับพรานแขกครับพรานใหญ่ของเรา ร่วมมือกันครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับ ผมเจาะถึงตัวแล้วฮะ แต่ยังไม่ได้ล้วงออกมานะครับ นี่ครับ รูของมันครับที่ผมเจาะไป วันนี้เอาตัวมุดเข้าไปได้เลยนะฮะไม่คิดมันจะลึกขนาดนี้
หลุมเปรตครับ
นี่ครับเดี๋ยวดึงภาพมาให้ดูครับว่ามัน รูของมันจริงๆครับนี่รู มันเลื้อยไปทางนู้นครับผมลองเอาขอแย่ไปแล้วครับมันสุดขอ ผมคิดว่างานเข้าผมแน่แล้ว
สองคนผัดนะครับเจาะขนาดนี้
พรานแขกบอกว่างานนี้แย่แล้วครับ
สองคนผัดเลยครับ
ดูครับโอ้โห สองคนช่วยกันขุดกับพรานแขกฮะ
นึกว่าไม่มีตัว
พรานแขกเช็คก็ว่าไม่มีตัวครับก็บอกว่ามันพังลงไป ผมไปเช็คดูอีกที เจอครับ ได้พรานแขกถ่ายให้ครับ พรานแขกครับ
ต่อเนื่องเลยครับเอาผ่านเดียวมุดเลย
เดี๋ยวใส่ถุงมือครับโอ้เสียวใส่จัดครับ
โตแน่ครับผมเห็นรอยขาแล้ว
โอ้ไม่ได้พรานแขกยุ่งครับรูนี้
โอ้ยคนเดียวขุดไม่ไหวแน่นอนครับลึกครับ
โอ้พรานแขกไงก็ช่วยจับขาผมเยอะทีนะครับนี่ทั้งมุดทั้งตัวนะ
ครับเดี๋ยวดูพานเดียวมุดเข้าไปครับมันจะลึกขนาดไหนครับท่านผู้ชมดูเองนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับมุมไกลนะครับ เหลือขาออกมานิดนึง ใช่ปูหรือเปล่า
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยใช่ครับ
ใหญ่ไหมนะ
โอ้ยเนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวออกมาก่อนได้ครับพันเดียว หายใจไม่ค่อยออกครับท่านผู้ชม
หมดแล้วผมจะถอยไง
ค่อยๆค่อยๆดูนะครับ
โอ้ย โอ้
มา
สุดมือครับท่านผู้ชมดูอาจารย์แขก ช่วยซูมไปหน่อยครับมันสุดมือจริงๆโอ้โห
ครับเห็นแล้วครับ มันจะมืดด้วยครับท่านผู้ชม
โอ้
แสงยากหน่อยครับ
สุดแล้ว มาแล้วครับ
ไหนดูใหญ่ว่ะ
โอ้ ตัวสวยใช้ได้ครับขุดรูโคตรลึกเลยต้องกระเถิบตัวออกนะฮะ
ครับ
โอ
หลัน้ขุดรูเป็นบ้าเลยครับ
ย โอ้ เดี๋ยวล้างดูครับ
โอ้ยก็ไม่เล็กนะพันเดียว
ผมว่าไปเล็กครับ โอ้ยกล้ามอยู่ไหน
โอ้โหทุกคู่กล้ามแดงเลยครับปูดำแท้ครับ
ไม่คิดว่ามันจะลึกขนาดนี้เดี๋ยว ล้างก่อนโอ้ โอ้ย นี่ครับ
ครับผม
สุดยอดจริงๆรูนี้
โอ้โห
ลึกแบบอลังการงานสร้างครับโอ้ย
ครับ กล้ามแดงล่าเลยครับ
ยกมือ bye bye ท่านผู้ชมเลยครับเห็นไหมครับโอ้โหเยี่ยมจริงๆครับ
ครับผม
ไปต่อเลยครับ รูนี้ผมหาอยู่พักใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ กอง ดินที่มันโกยเลน ขึ้นมาครับ ของขนาดนี้ครับอยู่ทางครับ ลากทางอย่างยาวเลย อย่างโน้นเลยครับ นี่ครับดูปากรูมันครับ หลวมมืออีกแล้ว เฮ้แน่ๆงานนี้ เดี๋ยวให้พานแขกเช็คดูดีกว่า วันนี้ผมมากับพานแขกด้วย เพื่อความชัวร์ แต่ยังไงผมก็ว่ามีตัวแน่ๆครับ ดูความลึกก่อน โอ้ยหลวม กว้างเลยอะ นึกว่าถ้ำฮะ เดี๋ยวต้องเจาะครับ โอ้ย นี่พานแขก พานแขกมาแล้วครับให้พานแขกเช็คดู ดูรูนี้ของผมซะก่อน เป็นไง ดูขี้ดิน
อืม
ชัวร์แน่ครับ เดี๋ยวลองเจาะดูฮะ ทำเลนี้ต้องเจาะ ทีแรกว่าจะ ขอเกี่ยวให้ถึงเพื่อรักษารู แต่ว่ามันลึกไปหน่อยครับ ต้องเจาะ ปูไม่ออก มาถึงรูแล้วน้ำวาบแล้วครับ มาถึงรูเลย โอ้ย
มีตัวไหม
ไปอีกครับพัน มาถึงรูแล้วตรงแล้ว เสียงทุกรู ตรงนี้เป็นรากไม้ไม่ใช่ออกขานออกไปเปล่า โอ้ย เดี๋ยว ว่าตัวไปเล็กครับ เจาะอีกหน่อย ตัวไปเล็กแน่ ว่าทำไมเขี่ยไม่โดนลึก เปิดรูให้กว้างเลย งั้นเอาตัวออกมาลำบาก โอ้ แทก โอ้ ผมว่าอลังการครับ มันตัวมันจะกระดกขึ้นมาจากผนัง จับไม่ถนัดครับ แล้วที่สัมผัสมันจะเป็นก้ามือ ว่าโดนล็อกมือ ล็อกข้อมือกัน ขัดดินเลยครับ เอาไปไหน โอ้ยตัว จะเอาออกเลยครับพา หามอยู่ด้านนี้ก่อน ต้องอยู่ด้านนี้ครับ
อย่างนี้ครับสวยแล้ว
ไม่จะนัด เอาออกยังไง โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 มันยังไงมันแทงตัวลงเนี่ย ดึงออกไงเนี่ย ติดกับผนังเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะดีมือ เอายากน่าดูนะครับ ว้า ว้า พันแค่กระดองฝ่ามือกำไม่มิดครับ โอ้ โหมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้โห ดูเองครับ ดูนะครับนี่ครับ
ปลาม่วงยักษ์ครับ
โอ้ย ได้ปีศาจแห่งป่าชายเลนอีกแล้ววันนี้
ครับผม
โอ้โห โหดูโตครับ
ครับ
นี่ครับ
ม่วงยักษ์ครับ
สุดยอดจริงๆครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชมถูกใจไหมครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับ free styles พรานเดี่ยวนะครับผม โอ้ยหมาจริงๆ